ซิตี้ป้ายแดงคันนี้เพิ่งออกมาหนึ่งอาทิตย์ แต่งอะไรไปแล้วบ้างเดี๋ยวพาไปดูครับ ครีบไฟทับทิมจากแอปฟ้า ครีบลู่ลมสไตล์ Lamborghini จากแอปฟ้าเช่นเดียวกัน ท่อแต่งปลายไทเทเนียมจากนาจอจาน ชุดแต่ง โอ อี เอ็ม หลอดไฟจากโรงงานแสงสีเหลืองไม่สว่างเลย
ตั้งกระทู้กันเยอะเหลือเกินในกลุ่ม Honda City หลอดไฟหน้าไม่สว่าง อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าต้องเปลี่ยนเป็นหลอดอะไร เป็นหลอดรุ่น Super Xstorm ครับตัว H เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น Model ใหม่ของทางร้านนะครับ วัสดุตัวหลอดเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะ แล้วก็ชิปเนี่ยได้มาตรฐานเยอรมันเลย ลมเงียบมีกล่อง driver แยกครับ ควบคุมระบบไฟที่มีระบบ แคน bus นะครับ เทียบเทียบกันเลยนะครับ แสงด้านขวาเนี่ยจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนเดิมๆติดจากโรงงานนะครับ แสงที่ได้เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีหลุมแสงครับ จุดโฟกัสเข้ม เดี๋ยวไปทดสอบบนถนนเวลากลางคืนครับว่าให้ความสว่างขนาดไหน
อยากได้ไฟหน้าสว่างสว่างติดต่อเข้ามาที่ SP LED ได้เลย